สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกลิ้นๆเลยครับเด้อนะครับบ่าวป้อมสิพาไปจับกบครับพี่น้อง มานำมาเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นคอกกบบ่าวป้อมเด้อครับเด้อนะครับ เป็นคอกกบครับบ่าวป้อมเลี้ยงมาได้สองเดือนแล้วครับเลี้ยงตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเมษายนครับตอนนี้ก็ สิ้นเดือนมิถุนาครับที่นับพฤษภามิถุนากับสองเดือนครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่กบบ่าวป้อมเด้อครับเด้อ กบบ่าวป้อมเลี้ยงเองครับ ครับอันนี้กบเด้อครับเด้อนะครับออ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 บนะครับกบอันนี้กบบ่าวป้อมเลี้ยงเองครับสองเดือนครับพี่น้องนะครับ ว่าแต่สิเฮ็ดเมนูอย่างเนาะบัดนี้นะครับอ่ะนำบ่าวป้อมไปเบิ่งนะครับบ่าวป้อมเฮ็ดเมนูอย่างนี่นะครับ
มื้อนี้บ่าวป้อมก็สิมาพร้อมเมนู กบทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ อันนี้บ่าวป้อมล้างกบคั่วกบเรียบร้อยแล้วครับเอือบใส่กระเทียมนะครับรากผักชี นะครับเกลือซอสเรียบร้อยนะครับแล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับทีนี้เอือบเรียบร้อยนะครับ เข้าเครื่องครับคลุกเคล้าแล้วก็ลงกระทะด้วยครับพี่น้องมาเลยครับเด้อ รอบแรกนะครับกระสิทอดให้กบมันสุกก่อนนะครับอ่ากบทอดกระเทียมพริกไทยนะครับอยากแซ่บอยากนัวต้องทอดสองรอบครับ ครับในเวลา ถ้ารอทอดกบอยู่นะครับเราก็สิตำถั่วรอด้วยครับเด้อนะครับ อ่ามื้อนี้ก็สิเป็น ตำถั่วครับ กับกบทอดกระเทียมพริกไทยอ่า ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวป้อมขอนำเสนอเมนู อ่า กบทอดกระเทียมพริกไทยกินแก้มกับตำมักถั่วครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขออนุญาตด้วยครับเรื่องนี้ครับ กบนะครับอันนี้ครับ บ่าวป้อมก็ทอดทั้งโตเลยนะครับอ่านะครับ แต่ราคามันก็ราคาใหญ่อยู่พี่น้องนี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ เห็นไหมครับกบทอดกระเทียมพริกไทยครับเมนูบ่าวป้อมครับเห็นไหมครับอ่านะครับแซ่บหลายนะครับจังซี่เลยครับพี่น้องนะครับเลี้ยงเองทอดเองกินเองครับโอ้แซ่บนะครับ ว่าแล้วก็เชิญพี่น้องกินข้าวน้ำกันด้วยครับเด้อ นะครับ ข้าวเหนียวครับก็ต้องกินด้วยมือครับอย่าไปกินมือด้วยครับเด้อมันสีเมิดนะครับต้องกินด้วยมือครับ อ่า ตำมักถั่วครับแซ่บๆครับเพียวพี่น้อง ตำมักถั่วป่ะครับอ่า อืม ชุดหน่อยพี่น้อง มักถั่วกับมักถั่วเขา ปลูกเองเกือบผู้อย่างครับ พี่น้อง ผักแก้ม ผักกันจอง อืม อันนี้เรียก บวบเขี้ยวงัวนะครับ โอ้คักพี่น้อง เบื่อกินโดนแล้ว โอ้เมียง พี่น้อง หรือพี่น้องนะครับ สิกินแก้มตำหมกถั่วตำหมกหุ่งนะครับหรือว่า กินกับซอสพริกก็ได้พี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องแก้มหมักแตงอยู่ นี่สิพี่น้อง บักเพชรเป็นตอนเป็นตอนว่าสางนอน อืม นี่พี่น้องแซ่บน้อยพี่น้อง อืม อืม ขาองกบพี่น้อง รสชาตินี่นัวกระเทียมพริกไทยหอมห่วยๆ กินจิ้มกับซอสพริกก็ได้ อืม กินกับตำมะถั่วกับข้าวพี่น้อง ปกติเลยพี่น้องตำบักถั่วในแนวแซ่บกินกับปิ้งปลาแห้ง ฮัมมื้อนี้บ่าวป้อมมาเฮ็ดตำบักถั่วนะครับแก้มกับกบทอดกระเทียมพริกไทยกันนัวจังซี่เลยพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับแซ่บขนาด อืม พักกินกระซอสกระแซ่ด้วยพี่น้อง กุ๊บกุ๊บกุ๊บอืม สุดยอดพี่น้องจังซี่เลย เห็นอะไรกระแซบนั่นได้ครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กดติดตามบ่าวป้อมนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวมือใหม่นะครับเดี๋ยวสิหาเนี้ยแซ่บๆมาปั่นกินอีกครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับ